สวัสดีครับวันนี้เราจะพาฝูงสัตว์ของเรามาวิ่งเล่นข้างสนามฟุตบอลกันนะครับนี่สนามบอลอยู่นี่ครับเน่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 อยู่กับหมาแล้วครับนี่หมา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  โอ้ เน่เดี๋ยวเน่ไดโนเสาร์ตีกลองครับ เอ้า ตีไปตีไป อ้าวเน่ หมาปิกาจูครับปิกาจู เน่ดูกับหมาม่วงเราดีกว่าหมาม่วงหมาม่วงหมาม่วง เออโอ้ว้าว อ้าว ตีกันใหญ่เลยนะครับแน่ เอาฝูงหมาเหลืองมาแล้วครับเอาหมาชมพูเอาหมาแดงเอาวิ่งครับวิ่งกันใหญ่เลย อ้าว อ้าวหมาเหลืองมันเดินไปไหนเข้ามานั่นอ้าวไปมันไป เอาขาแดงครับเอาล้มไปแล้ว เอาเอา เอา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 เดินล่วงเข้าป่าไปหมดแล้วครับ เอาควายครับควาย เอา เอาควายตัวนี้ขาเจ็บหรือเปล่าครับขาเจ็บหรือเปล่าครับเอาโอ้ควายนี่ ควายตัวนี้เหมือนขามันเจ็บเลยนะครับ เอา เอาม้าลายครับม้าลายเอาเดินไปแล้วครับเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เอา ตอนแหนมคึกครับนี่เอาเดินเอาล่วงเข้าป่าไปหมดแล้วนะครับ เอาเอาช้างครับช้างชนแล้วครับช้างชนแล้ว อ้าวเน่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  อ้าวลงไปนอนดิ้นกันหมดแล้ว เอา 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 ช้างก็นอนดิ้นนะครับเอา ควายก็นอนดิ้นกันหมดแล้ว เอา เน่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  อ้าว เอออ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย